大家好สวัสดีครับ พบกับรายการจีนจำอวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้พบกันมาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกๆคนนะครับ มารู้จักความแตกต่างของคำสองคำนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการคิดนะครับ คิดออกอะไรทำนองนี้นะครับ หลายๆคนคงสงสัยนะครับคำว่าคิดเนี่ยภาษาจีนคำว่าเสี่ยงใช่ไหมครับ เสี่ยงแปลว่าคิดใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดจะพูดว่าฉันคิดออกละอืมฉันคิดออกละคำว่าฉันคิดออกนะครับ ภาษาจีนก็คือ我想起来我想起来นะครับ我想起来ก็คือฉันคิดออก หรือถ้าบางคนนะครับก็เคยเจอกับคำว่า我想出来我想出来อืมระหว่างคำว่าเสียงชีหลายกับเสียงชูหลายนะครับสองความนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาแยกกันดูนะครับคำว่าเสียงชีหลายนะครับความหมายของมันก็คือการคิด การคิดในที่นี้นั่นหมายความว่าเวลาที่เราเนี่ยอยู่ๆเรานึกชื่อคน เรานึกไม่ออกใช่ไหมครับแบบฉันเหมือนจะเคยเห็นคนคนนี้มาก่อน ฉันเคยจะจำฉันน่าจะจำชื่อคนนี้ได้ แล้วพอฉันคิดได้นะครับ มันก็คืออ๋อหัวเสียงฉีหลายเหรอหัวเสียงฉีหลายเหรออืมคือการเสียงฉีหลายคือการคิดคิดออกนั่นเองนะครับ คือคิดเรื่องราวเก่าๆคิดเหตุการณ์ที่ผ่านมา แล้วเราคิดออกมันคือเสียงฉีหลายนะครับ ในขณะที่เสียงชูหลายคำว่าเสียงชูหลายเนี่ยหมายถึงการคิดหาวิธีการใหม่ๆออกมานะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามันมีแผน มีแผนการใหม่ๆ หรือว่ามีการคิดค้นแผนการใหม่ๆ ที่มันเป็นแบบใหม่ถอดด้ามหรือว่าสดใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ หรือวิธีการใหม่ๆนะครับ ถ้าเราคิดถึงวิธีการใหม่ๆ หรือหนทางใหม่ๆนั้นออกเนี่ยเขาใช้คำว่าหัวเสียงชูหัวเสียงชูหลายนะครับหัวเสียงชูหลายนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ เสียงชีหลายกับเสียงชูหลายนะครับ โอเคนะครับคำว่าเสียงชีหลายก็คือว่าคิดออกแต่คิดลักษณะของการคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆคิดเหตุการณ์ที่ผ่านๆมานะครับแล้วฉันคิดออกนึกออกนึกได้นะครับ ในขณะที่เสียงชูหลายเนี่ยมันคือความคิดของแผนการใหม่ๆ ความคิดหรือไอเดียอะไรที่มันใหม่ๆนะครับ คือการเสียงชูหลายออกมานะครับลองไปแยกแยะกันดูนะครับ ข้อสอบแพทอาจจะออกมาบ้าง ไม่ออกบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ พบกับรายการจีนจำอวดได้ใหม่ในตอนหน้านะครับ เพราะภาษาจีนไม่ใช่เรื่องยากครับ ใจเจียน